บอกว่าเราอยู่ซอยนี้ นี่ในนี้เลยหลังนู้น ยังไม่เสร็จเลย มีคนเข้าไปดูอยู่ข้างใน ดีดดีจริงๆ พลังใบหรือเปล่าลูก นี่เข้าไปดูกันหน่อยดีกว่า ว้าว เฮ้ยฟังฝางว่ะ Do you like it นาริน นี่คืออะไรครับเชฟ
เอ่อมะเขือเทศครับเชอร์รี่ ทำไมอ่ะ
เรียบร้อย เชฟกู ไอ้ ครกตำไก่ย่างขนมจีนน้ำเงี้ยว อืม
ข้าวไก่ย่างก็ได้นะ
Good job man. นี่ครับวันนี้เราจะไปดูบ้านใหม่กันนะครับ ซึ่งรถที่เราจะใช้ก็คือคันนี้ เย้ เจอแล้ว ได้แล้ว ไป Thank you. นี่เดี๋ยวชี้อยู่ห้องนี้ นี่เดี๋ยวฉันไปแค่ ตรงนี้เลย พ่อเคยมาถ่าย reference ด้วย เคยมาวิ่งด้วย นี่บ้านเราบอกว่าเราอยู่ซอยนี้ นี่ในนี้เลยหลังนู้น <laughs> เลยมาละ ภารกิจวันนี้ครับ เรามาดูบ้านกันวันหลังที่สิบสี่ บ้านเลขที่สิบสี่เดี๋ยวดูว่ามันจะ work หรือเปล่า แล้วเราจะได้เข้ามาอยู่หรือเปล่านะครับ แม่กับน้องอยู่ข้างหลัง เรามาดูบ้านหลังใหม่กันใช่ไหม สิบเอ็ด สิบสอง นี่บ้านหลังนี้ครับ เลขที่สิบสี่ที่เราจะมาดู แต่ว่าพอดีว่ามีมากันสองเจ้า มีคนหนึ่ง มีอีกสองคนเข้าไปดูก่อน เหมือนต้องแย่งชิงกัน แต่ต้องมาดูกันว่าเราชอบมันหรือเปล่า หรือว่าถ้าเราชอบเราจะจองทันเขาหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวรอดู ไปจากหลังที่เรามารอดูอยู่ก็มี หลังนี้เหมือนกันนะครับ for sale สำหรับขายหรือเช่า ตรงนู้นก็มี นะครับ ตามหน้าบ้านก็จะติดป้ายว่าบ้านไหนขายบ้านไหนเช่าบ้างอะไรเงี้ย ก็ให้ติดต่อเอเจนต์แล้วก็เข้าไปดูได้ ดีดดีจริงๆ พลังใบหรือเปล่าลุง วันนี้ วาย คาริมพลังใบ
ไม่มีแดดนะวางไปอะ
อือฮึ อืมยังไม่เสร็จเลย มีคนเข้าไปดูอยู่ข้างในหนึ่งคน เข้าตรงนี้ อันนี้คืออะไร Yeah, just film it. That's good. อันนี้เป็นครัว โอเค Do they have a washing machine? Is okay, cool. อันนี้ the fridge. แล้วก็ห้องรับแขกก็คืออันนี้ เป็นโซฟา โอเค Thank you. Do you like it, Nalin? โอเค ดูข้างบนไหม โอเค ขึ้นไปดูข้างบนซิเป็นยังไง
ว้าว เด็กมันไม่มีของเนี่ย
อ๋อ ไม่มีของมันเป็นห้องว่างหรือห้องเก่าๆ นี่เป็นห้องน้ำเฮ้ยสวยดีนะเนี่ย มีอ่างอาบน้ำตรงนี้ อืม อืมเขา renovate มาใหม่ renovate ใหม่ ห้องน้ำก็สวยเดินไปดูนู้นหน่อย ห้องทำงานพ่อก็น่าจะอยู่ข้างบนถ้าอย่างนั้นนะ หรือไม่ก็ข้างล่างตรงนั้นแหละ
ก็อยู่กับครัวก็ได้นะใช่ไหม ก็อยู่ living room ก็ได้
ตรงนี้เปิดได้ด้วย เปิดไปไหนเนี่ย อ๋อ ห้องเก็บของ
เหยียบแม่
อือฮึ โอเค ยังไง ชอบไหม
โอเค
เอาไหม ถ้าเอาก็จะได้ถามเขาเรื่องวางมัดจำเรื่อง
เท่าไหร่อ่ะ
เวลาพันห้าห้าสิบ
อ๋อเรียกมันเตียงเล็กเหรอ
อืม ลองไปดูห้องน้ำ อืมหลังบ้าน โอเคหลังจากไปดูแล้วแล้วครับ ผมเกือบเซ็นไปแล้วเมื่อกี้ ชอบ แต่ว่าคุยกับน้องนิกแล้วน้องนิกบอกว่าเออมันเล็กไป มันเล็กไป เด็กๆเขาไม่มีที่เล่น
มีสเปซอ่ะ
อืม ห้องด้านล่างก็กะว่าจะทำงาน แล้วก็ ด้านบนก็เป็นที่นอนของเด็กๆ ห้องน้ำอะไรสวย เหมือนเขา renovate มาใหม่หมดละ ในครัวก็ดีของใหม่หมด นะครับ
ตื่นมาก็อยู่ในห้องแล้วก็
แต่นั่นแหละ space มันไม่พอ
ก็นอน
เด็กๆเขาไม่มีพื้นที่ก็เลย อ่ะ เดี๋ยวไปดูที่อื่นกันต่อ น่าจะต้องเป็นสามห้องนอนนั่นแหละสองห้องนอนน่าจะไม่พอ เดี๋ยวเราไปบ้านอาปานครับ ต่อจากนี้ไปเดี๋ยวพาไปดูบ้านอาปาน ริกเกอร์เนี่ยหอมจากเมืองไทยที่มา เฉิดฉายอยู่ที่อังกฤษ <laughs> เขาบอกว่าวันนี้จะทำขนมจีนน้ำเงี้ยว กับส้มตำให้เรากิน ไปไปกินบ้านอาปานกันไปกินข้าวบ้านอาปานกันวันนี้ โกโก้ เลยรุ่นร้องเพลง Come on เอาแล้ว มีเด็กๆปั่นจักรยานก็เจอบ้านหลังนี้ครับดูน่าสนใจดีเหมือนกัน ชึบชึบเดี๋ยวเราจะลองโทรไปคุยกับเขาดูเข้าไปดูในเว็บไซต์ลองโทรนัดดูหลังนี้ดู บ้านเลขที่สิบหกนลินเกาะรถเข็นแม่ไปอยู่ตรงนู้นนะครับผมแวะดู วันนี้ท้องฟ้าใสสวยงามมากนลินพ่อเห็นที่พักอาปานแล้ว
นะ
ไม่ใช่อยู่ตรงนี้สีน้ำตาลนี่ไง นี่สีน้ำตาลน้ำตาลตรงนี้พ่อเคยเห็นใน Facebook อาปานเคยลงให้ดู
What?
ไป ไปไปบ้านอาปานกัน ไหนใช่เปล่า สวัสดีครับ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  อาปานอาปัก
ครับ
สวัสดีครับไปไหนกันนะ
อันเติ้ลผมจะออกมาหาพี่บัวเนี่ยฮะ
อ้าวเหรอเดินมาอาปานมารับพอดีใช่ไหมนลินอาปานมารับนลินพอดีใช่ไหม
ใช่
ไป เดินนู่นอาปานเดินไปนู่นแล้ว
จ้า ดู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 จ้า
อืม
ยังไงก็มัน ถึงแล้ว
ว้าวจริงจริง
ถึงตึกแล้ว
<laughs> วันนี้มา vlog กันบ้านอาปานอาปัก
นี่ดอกไม้เริ่มบานแล้วตรงนั้นอ่ะ
โอ้ อืม
ไปดูไปดูสวนกลางก่อนไหม
ไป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 ที่นี่มึงเป็นเหมือนเป็น agent เลยนะเนี่ย
ไม่ค่ะเป็นดาว
เอเจนต์ที่นี่ไม่ค่อยทำงานนะครับ
<laughs> มี agent สองคนนะครับมาช่วยป้ายยา เผลอๆก็น่าน่าโดนอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ถ้าเกิดว่าส่วนกลางแจ่มๆเด็กๆเล่นได้นี่มัน
แต่มันก็จะข้างหน้าข้างนอกตรงนั้นก็จะมีแบบพวกชิงช้ามีอะไรเงี้ย
เล่นได้ไหม
ตรงนู้นมันเป็นอันเดียวกันไหม
เออพี่เห็น
พี่ว่าน่าจะโครงการเดียวกันนะ โซนเนี้ย อืมแต่ต้องถามเขาดูอีกที
นี่เดี๋ยวอีกไม่นาน
นี่ดอกไม้
โอ้ยดอกเต็มเลย
ดอกไม้มาแล้วเนี่ย
ตกแน่เลยดอกไม้หมดเลย
ร้องเพลงอีก
อืม
อ่ะไปขึ้นไปดูข้างบนกันดีกว่าไป
หนาว หนาวไหมหนานา
นี่เข้าไปดูกันหน่อยดีกว่า ว้าวเฮ้ยฟังฝางว่ะ
ที่ซ้อมก็รถงาน
ฟังฝางว่ะ ถอดรองเท้าก่อน
เฮ้ย
เจ้าของบ้านคอน โอ้ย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 มีหุ่นยนต์ดูดฝุ่นมาดูรองเท้า นี่มาดูห้อง living room กันนะครับ living room เป็นแบบนี้ เดี๋ยวเข้าไปดูห้องนอน อ๋อนี่เป็นครัว วิวด้านล่างเฮ้ยชิลอยู่นะเนี่ย
นะเดี๋ยว
ชิลเลย
ห้องที่ว่างมันคือตรงเนี้ย
ไหน
นะห้องเนี้ย
อ๋อตรงนี้เหรอ
มันรับแดดบ่ายห้องนั้นเห็นปะ
อืม
อ่า
ก็คือโบกมือเลยตอนเย็นเลิกงานแล้วก็เปิดกล็อกแกล้กล็อกแกล้ก ไหนขอไปดูห้องนอนหน่อยดิ
ได้ได้เอาเปิด
อ้าวมันมีกี่อันอ่ะสามเหรออ๋อไม่ใช่มันมาเรียกไม่ถูก
เปิดเลย
เฮ้ยตอนนี้ห้องน้ำ อันนี้ของใครอ่ะ ของบ้านของป่าน ห้องนอนใหญ่อ่ะ ไอ้เหี้ย เผลอเผลอเผลอเราอาจจะได้อยู่ที่นี่แล้ว โดนป้ายยา
ไม่มันจะไม่มีสวนส่วนตัวไง
โต๊ะ แต่มันมีส่วนกลางนี่ ส่วนกลางก็ลงไปเล่นได้ อันนี้อะไรอ่ะ
นี่เป็นเครื่องแบบแบบ
อ๋อซักผ้า
ไฟ
ฮี
ผ้า
เวอร์
เตอร์
อ๋อ มีเครื่องอบแห้งไหมไฟซักผ้าอย่างเดียวเหรอ
เปิดได้ไหม
แล้วตากผ้าที่ไหนอ่ะ
ปักไปขอเข้าไปดูหน่อยนะ
ได้ครับเอาเลยครับตากผ้ายังไง
ไหนนะคะ
โอ้ยห้องเล็กก็ไม่เล็กนะเนี่ย
อ๋อ
ลืมที่ตาก
เชี่ย
แล้วเราตากเวลา
โอเค
จานดาวเทียมนะ
ห้องทำงาน
แข็งเลย
เครื่องทำผ้าแบบ
อ๋อที่แบบเนี้ย
โอเค อันนี้มีสองจอ
อ่าได้
เออ
เหมือน
อี
เขาอะไรนะเสาอากาศ
เออ
เขามีตู้ให้เราไหม พวกตู้เสื้อผ้าพวกเนี้ย
ตู้เราเอ้ยไม่ใช่ครับตู้เขาครับ
ตู้เขาใช่ไหม
ตู้เขาเตรียมของ
บักซื้ออะไรกันเข้ามาบ้างอ่ะ ที่ต้องซื้อเอง
ซื้อแค่ผ้าปูเตียงเก้าอี้โต๊ะ
อ๋อโอเค
โซฟา
เฮ้ยโต๊ะทำงานน่ะเหรอเฮ้ยโต๊ะทำงานนะ
เตียงนอนเขามีให้ใช่ไหมโซฟาเขามีให้ถูกไหม
มี
มีหนังสือด้วยนะ
เนี่ยมันมีพื้นที่สำหรับเด็กๆเอาแล้วพี่บัวทำงานตรงไหนหรือว่า
หนังสือโดนัท อืม
ในห้องทำแบบห้องอะทำแบบห้อง master
อืม วิวด้านล่างครับ ส่วนกลางคือตรงนี้ที่เราเดินไปดูกันเมื่อกี้
แต่มันเล็กเล็กเล็ก
ฝั่งนู้นชิล
แล้ววันไหนก็ทำ
เห็นวิวเมือง
บันไดแล้ว
แต่ว่านั่นแหละที่ว่าเด็ก
อืม โอเค น่าสนใจ น่าสนใจ เดี๋ยวมาลองดูกันว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวต้องลองคุยกับเขาดู
ๆห้องนอนแล้วก็ ห้องนอนอีก
ป่านนี้เดือนเท่าไหร่นะ พันเก้าปะ สองพัน
ของผมถ้ารวมหมดอะแต่มันรวมน้ำแล้วนะ
อืม อืม
อันเนี้ยพันเก้า พันเก้า หกสิบสี่
แปดไหม
โอเค
แต่ว่ามันมีหลายราคา มันมีลดถ้าเกิดพี่ไม่เอาเฟอร์อะก็ลดไปหักเลยหนึ่งร้อยก็เหลือพันแปด แล้วถ้าเกิดชั้นเหมือนอย่างชั้นนู้นอ่ะ
อืม
มันจะลงไปอีกร้อยนึงอ่ะ
อืม
เออ
น่าสนใจ
ในห้องไหนว่างเลย
เนี่ยพี่นิก ไปพี่นิกไปดูห้องนอนใหญ่ยัง
ดูห้องนอนป่านยังออนใหญ่
ดูแล้วแวบนึง
อันเนี้ย นะห้องไหนว่าง
อ๋อห้องว่างงั้น
ก็เห็นมีคนมาดูบ้างแล้วนะอันนี้แต่อันนี้มันจะเป็นแดดแดดแดดบ่ายพี่นิก
อืม
อันนี้แดดแดดบ่าย
หัว อาปา
แดด
จำ ฮัลโหล
แอร์ตรงด้านขวา
โอเค ได้ไหม โอเค สวยงาม อันนี้ครับเราเทคโอเวอร์เจ้าของห้องนะครับ เจ้าของลงไปซื้อกับข้าวหรือลืมไปซื้อของมาทำกับข้าว เดี๋ยวเราจะมีปาร์ตี้กันวันนี้นะจ๊ะ นี่เรามาดูคนนี้ดีกว่า ปักกำลังปอก
ผม sous chef
sous chef sous chef คือผู้ช่วยอ่ะ
ผู้ช่วยเชฟ
อ๋อ แต่ได้ข่าวว่า sous chef ทำอาหารอร่อยกว่านะ ทำอร่อยกว่าผู้ช่วยนะ
ไม่ได้ครับต้องให้เกียรติ lead เราเป็น lead
ริกเกอร์ผู้เนื้อหอมมากมายในตอนนี้ ที่ไหนก็แย่งตัวอยู่ โอ้โหลมพัดลมพัดลมพัด ที่นี่เราใช้หัว swede มันเรียกว่า swede ใช่ไหม
ใช่ครับ
เอามาแทนมะละกอ เพราะว่ามะละกอที่นี่ราคาค่อนข้างสูงหน่อยเพราะว่ามันเดินทางมาไกล
ใช่ครับ สูงเกิน
แต่หัว swede ที่นี่เราซื้อได้เลย ปอนด์หนึ่งป่าวะใช่ไหม
โอ้แปดสิบห้าเพนปะ
แปดสิบห้าเพนด้วยไม่ถึงปอนด์หนึ่ง
ไม่ถึงปอนด์ด้วย
ถ้าขึ้นหัวมันห้าสิบเพนเนาะ
ใช่ครับถูกมาก
แต่ว่าไอ้มะละกอลูกหนึ่งประมาณเจ็ดปอนด์มั้งถ้าจำไม่ผิดนะ
ใช่
ตกตอนนั้นสามร้อยกว่าบาทอะ
พี่หลุดเลยพี่ดูดิ
ไอ้ นี่คืออะไรครับเชฟ
เอ่อมะเขือเทศครับเชอร์รี่
ต้องยกต้องพนมมือไหมครับเชฟ
ทำไมอ่ะ
เรียบร้อย
เสียงเชฟ
เชฟกู ทั่วๆ
นั่งไปเออ
นี่ ครกอันขูด
ขูดมะละกอเอ้ย
มะละกอ หมูกับมะเขือเทศ
ใช่
อืม ไก่ได้แล้วเหรอ เชฟสีสวยว่ะ น้อยขอมีส่วนร่วมในการทำกับข้าวมื้อนี้หน่อย หยิบไก่ออกมาก็ยังดี กระเทียมสี่หัว นี่ไงพี่
มาจากไชน่าทาวน์
อ๋อเหรอ นักเล่นนะครับบอกมาว่า เทพธิดานี้ดี ตามไปตำกันได้
พออาจจะแบบ
รูปเป็นร่างละ
ฮะ
รูปเป็นร่างแล้วก็ได้แล้วแหละรอบเนี้ย
อืม
ขนมจีนน้ำเงี้ยวพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ อืม โอเคค่ะ เดี๋ยวพ่อตักให้ลูก ส้มตำไก่ย่างขนมจีนน้ำเงี้ยว
แล้วนั่น
อืมแล้วดูบรรยากาศบรรยากาศนั่งกินขนมจีนน้ำเงี้ยวของเรานะครับ
เนี่ย
กับเมือง อันนี้ของนลิน อร่อยไหม
นี่มันยังยังไม่ได้แกะเลยแกะได้ไหมหรือมันมีอันใหม่
ได้ได้เอาเลยเอาเลยพี่
อืมนลิน enjoy มาก
ไก่อร่อยไหม
อืมน้ำปลา
อร่อย
เดี๋ยวแม่
มา brand new น้ำปลาขวดใหม่
เมื่อกี้ชิมคำแรก
เพื่อความสวยงาม
นกประมาณ
โอ้ วาย
ก็คือ
ไปแล้ว อืม
ข้าวกับไก่ย่างแล้วกันนะ
Good job man.
เอาไฟรอ
แต่ยังโคตรอร่อยอ่ะส้มตำ
เราไปเอาเครื่องเพิ่มให้หมดเลย เอา เอาเลย
เรียบร้อย ขนมจีน
อัดวิดีโอไว้ด้วย
ขอบคุณเชฟกับซูเชฟครับสำหรับ
ยังไม่หมดเอาของปิดท้ายไหม
อะไรอะ
อ๋อเลย
เอามาเอามา
พี่ป่ะ
เนื้อน่องเนื้อน่อง
ไอ้เอามาเอามาอันนี้เห็นบอกทีเด็ด นี่ อันนี้ครับเอาป่านเอามาให้บอกว่าเป็นทีเด็ดปิดท้าย มาลองดูวันนี้ กินกับ น้ำพริกขิงเหรอ อันนี้คือน้ำพริกอะไรนะน้ำพริกข่า
ข่าข่า เออ
เยอะไปไหม
มาได้มันไม่เผ็ดมันไม่เผ็ดกินเลย
แกะ แกะเลยไหมล่ะ
นะจะนัวหน่อยนะ ลองหน่อย
มาเด้อพี่น้อง กินข้าวกันเด้อพี่น้อง อืม
มีอันนี้นะเอาป่ะ
ดี
นี่นี่
มา จะปิด vlog กับการเปิดครั้งนี้ vlog วันนี้เราจะปิดกันตรงนี้นะครับ เดี๋ยวสำหรับวันนี้เราลากันแค่นี้ เปิดละ
ลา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 
วันนี้หนู happy ไหม happy เลย โอเค ขอบคุณน้าปาน ขอบคุณอาปักด้วยนะครับสำหรับมื้อนี้ แล้วก็
ม้าที่ว่าม้าที่ว่าเร็วก็ต้องแพ้แพ้ลา
ทำไมครับ
ขอลาไปก่อนนะ
ครับผม very good
มีสองนัดจ้ะ
bye see you ครับ bye bye.